안녕 สวัสดีครับทุกคน โอปป้าพากิน เมนูวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ วันนี้โอปป้าจะกินกับแฟนด้วยนะ อยากกินแซ่บๆเลยปรุงเนาะใส่เยอะนะอันนี้พริกเผาใช่ไหม <laughs> เนี่ยเนาะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ เปรี้ยวเปรี้ยว ใส่เยอะไหม น้ำตาลนิดนึง พริกป่น อยากกินเผ็ดๆแซ่บๆมากินกันเลยทุกคน จ้าคอเรคอเร หอมนะ กินได้ จัน อร่อยเนาะนัว ลูกชิ้นก็ <laughs> อย่างไร ผักสบายด้วย โอเคสิ ลูกชิ้นก็อร่อยมาก โอ้
อะไรไหม
อร่อย <laughs> ล้ำน้ำ อ๋อเข้าปากโอปป้าไปเลย มาเร็วมาเร็ว กะปิ คุยนิ่งน้อย เนี่ย
วางตรงนี้
โอ้ เผ็ดมาก
เผ็ดเหรอ
เผ็ด ว้าพริกแพงมากโอ้ โอ้ โอ้เผ็ด โมไปอยู่เกาหลีคิดถึงอาหารไทยอะไรที่สุด อะไรนะส้มตำ ส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้ เพราะว่ารสชาติแบบนี้ไม่มีที่เกาหลีจ้า อร่อยกินเยอะๆ อร่อยนะ เนี่ยลูกชิ้นก็ รสชาติเด็ดมาก ทำไมลูกชิ้นกรอบๆเนาะ เนี่ยกินสุดตัวจ้า แซ่บ ฉ่ำฉ่ำ กินผักสดด้วยวันนี้ผักสด แบบนี้หรอ ไม่มีหรอ อากาศร้อนนะ อากาศแบบนี้ต้องกินแซ่บๆจริงๆ
กะปิ กินเยอะเผ็ด
โอ้ย กะปิมันรสชาติเข้มเข้ม เผ็ดเผ็ด โอ้ย ต้องกินเร็วต้องกินก๋วยเตี๋ยวเร็วๆเส้นเล็กเส้นเล็กโอ้ย ร้อนก็ร้อนเผ็ดก็เผ็ดนัวก็นัวเนาะ กินกับข้าวเหนียวเหรอ จ้ำจ้ำเหนียวเหนียว อร่อยเนาะ อันนี้ทำไมเด็กจัง
ชอบหมูกระเทียมเจียว
เราไม่ใช่หมูไม่ใช่หรอ ใส่ไปเลย มันกินด้วยอร่อย เมื่อกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ใส่เส้นแหน่งมันเข้ากันที่สุด อันนี้ใส่ที่กิมจิได้ไหมมันจะไม่ได้ใช่ไหม ขอบคุณครับ ดีใจนะ
น้ำซุป
อร่อยบ่